ณดินแดนอันไกลแสนไกล เหล่าเทเลทับบี้ออกมาวิ่งเล่น
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
เทเลทับบี้
ถึงเวลาสนุกแล้วสิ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 
เอ๊ะ
อ้าวเทเลทับบี้หายไปไหนแล้วล่ะ
เอ๊ะโอ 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 เอะโอ เอะโอ
เอะโอ
เอะโอ ทิงกี้วิงกี้
เดปซี่
ลาลา เพอ
สวัสดี
สวัสดี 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 สวัสดี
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 สวัสดี สวัสดี หนูชื่อแคทเธอรีนค่ะ วันนี้เรามาฝึกโยคะกัน เราจะฝึกโยคะกับแอนมารี
สวัสดีค่ะ
เราเริ่มต้นด้วยการแกว่งมือ และสั่นไหว
ใช่ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่สั่นหัวค่ะ ไม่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 ใช่ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่ไหนใครแตะนิ้วเท้าแล้วทำขาตึงๆได้ ยากไหมจ๊ะ
เราแตะนิ้วหัวแม่เท้าของเราได้
ดีจ้ะ
เราแตะนิ้วเท้าเราได้
อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละจ้ะ
ได้แล้ว
เราจะไปเอา bean bag กัน
หยิบคนละชิ้นค่ะ แคทเธอรีนด้วยนะ แคทเธอรีนจ้ะ อย่างนั้นแหละ
เราฝึกทรงตัวกันด้วย bean bag
ลองยกขาแล้วก็ทรงตัวให้ได้นะคะ
แบบนี้เหรอ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ทำได้ ทำได้แล้ว
เป็นยังไงจ๊ะดีมาก
ทำได้จริงๆ
ดีไหมมากๆเลยนะ
วันนี้วันโยคะ
อย่างนี้แหละ
หนูคิดว่าหนูทำได้ดีจริงๆโยคะทำให้เราได้ยืดกล้ามเนื้อและฝึกทรงตัว เราฝึกทำท่าต่างๆด้วยแขนและขาชาลอตเอานิ้วเท้าแตะหัวได้แล้ว
เก่งเลย
นี่
ส่วนลอยทำท่าเรือ
อย่างนั้นแหละ
เขาจับข้อเท้าของเขาไว้เราจับข้อเท้าของเรา
ไหนดูซิคุณจะทำได้ไหม
ยากจังเลยค่ะหนูทำไม่ได้นะ
เหรอจ๊ะ
ยากจังเลย
โอ้ งั้นมาทำท่าผีเสื้อกัน กระดกหัวเข่าขึ้นลงแบบนี้
แต่เราอยู่บนพื้นนะ
ใช่แล้ว
ไหนทำให้ครูดูสิจ๊ะ
เรากระพือปีกเหมือนผีเสื้อพับพับ
กระพือปีกแบบนี้สิคะดูสิทำได้ไหม
พับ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 
ผีเสื้อสวยมากๆเลยดีมาก เอาละค่ะใครจะมาตรงกลางคะแคทเธอรีนมานอนตรงนี้นะโอเคนะ โอเค ดูสิว่าเธอยังหายใจอยู่หรือเปล่า
เรารับรู้ว่ากำลังหายใจอยู่
เธอหายใจค่ะ
หลังของหนูขยับขึ้นขยับลง เราม้วนเสื่อเก็บกัน เราเรียนโยคะเสร็จแล้ว
บ๊ายบาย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 
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย เอาอีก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 
เย้เอาอีก
สวัสดี
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดี สวัสดีหนูชื่อแคทเธอรีนค่ะวันนี้เรามาฝึกโยคะกันเราจะฝึกโยคะกับแอนมารี
สวัสดีค่ะ
เราเริ่มต้นด้วยการแกว่งมือและสั่นไหว
ใช่ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่สั่นหัวค่ะ ไม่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 ใช่ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่ไหนใครแตะนิ้วเท้าแล้วทำขาตึงๆได้ยากไหมจ๊ะ
เราแตะนิ้วหัวแม่เท้าของเราได้
ดีจ้ะ
เราแตะนิ้วเท้าเราได้
อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละจ้ะ
ได้แล้ว
เราจะไปเอา bean bag กัน
หยิบคนละชิ้นค่ะ แคทเธอรีนด้วยนะ แคทเธอรีนจ้ะ อย่างนั้นแหละ
เราฝึกทรงตัวกันด้วย bean bag
เรายกขาแล้วก็ทรงตัวให้ได้นะคะ
แบบนี้เหรอ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ทำได้
เป็นยังไงจ๊ะดีมาก
ทำได้จริงๆ
ดีไหมมากๆเลยนะ
วันนี้วันโยคะ
อย่างนี้แหละ
หนูคิดว่าหนูทำได้ดีจริงๆโยคะทำให้เราได้ยืดกล้ามเนื้อและฝึกทรงตัว เราฝึกทำท่าต่างๆด้วยแขนและขาชาลอตเอานิ้วเท้าแตะหัวได้แล้ว
เก่งเลย
นี่
ส่วนลอยทำท่าเรือ
อย่างนั้นแหละ
เขาจับข้อเท้าของเขาไว้เราจับข้อเท้าของเรา
ไหนดูซิคุณจะทำได้ไหม
ยากจังเลยค่ะหนูทำไม่ได้นะ
เหรอจ๊ะ
ยากจังเลย
โอ้ งั้นมาทำท่าผีเสื้อกัน กระดกหัวเข่าขึ้นลงแบบนี้
แต่เราอยู่บนพื้นนะ
ใช่แล้ว
ไหนทำให้ครูดูสิจ๊ะ
เรากระพือปีกเหมือนผีเสื้อพับพับ
กระพือปีกแบบนี้สิคะดูสิทำได้ไหม
พับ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 
ผีเสื้อสวยมากๆเลยดีมาก เอาละค่ะใครจะมาตรงกลางคะแคทเธอรีนมานอนตรงนี้นะโอเคนะ โอเค ดูซิว่าเธอยังหายใจอยู่หรือเปล่า
เรารับรู้ว่ากำลังหายใจอยู่
เธอหายใจค่ะ
หลังของหนูขยับขึ้นขยับลง เราม้วนเสื่อเก็บกัน เราเรียนโยคะเสร็จแล้วบ๊ายบาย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 
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
วันหนึ่งณดินแดนเทเลทับบี้เหล่าเทเลทับบี้ไม่มีใครว่างเลย
ไม่ว่างเลย
ทิงกี้วิงกี้เดินเล่นกับกระเป๋า
ทิงกี้วิงกี้เดินเล่นกับกระเป๋า
ทิงกี้วิงกี้ทิงกี้วิงกี้ ทิงกี้วิงกี้
ดิปซี่กำลังสวมหมวกเต้นรำ
ดิปซี่กำลังสวมหมวกเต้นรำ
ลาล่ากำลังเล่นลูกบอลอยู่
ลาล่าเบ้า
และโพกำลังขี่สกูตเตอร์
พอสกูตเตอร์
โอ้แย่จังโพเริ่มเหนื่อยแล้ว
เฮ้ยพอเหนื่อยจังเฮ้ย ฮ่า
โอ้ พอเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยเหนื่อย
โพเลยจะไปนอน พักผ่อนดีกว่า
ฮะ เย้ ฮะพอพักฮะฮึบฮึบเย้ฮึ
อ๋อ พอไปพัก พอพัก พอพัก
พอพักพอพัก พอพักพอพัก ฮะ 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 พอนอนฮะ เฮ้ย
ตื่นได้แล้ว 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 ตื่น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 ได้แล้ว
เอโอ
ตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้ว หลังจากนอนพักแล้ว โพรู้สึกดีขึ้น
พอดีขึ้นฮ่า ฮึบฮึบ ฮึบฮ่า ฮ่าฮึบฮึบฮึบฮ่าฮึบพอดีขึ้นฮ่า
เย้ พอกลับมาแล้ว หายแล้ว
ฮึบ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 ฮ่าฮึบฮึบ ฮึบ บรึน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 ฮ่าบรึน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 ฮ่า
เอะโอ
วันหนึ่งณดินแดนเทเลทับบี้เหล่าเทเลทับบี้ไม่มีใครว่างเลย
ไม่ว่างเลย
ทิงกี้วิงกี้เดินเล่นกับกระเป๋า
ทิงกี้วิงกี้เดินเล่นกับกระเป๋า
ทิงกี้วิงกี้ทิงกี้วิงกี้ ทิงกี้ ทิงกี้ ทิงกี้
ดิปซี่กำลังสวมหมวกเต้นรำ
ดิปซี่กำลังสวมหมวกเต้นรำ
ลาล่ากำลังเล่นลูกบอลอยู่
ลาล่า เบา
ส่วนโพกำลังขี่สกูตเตอร์อยู่
พ่อขี่สกูตเตอร์
โอ้แย่จัง โพรู้สึกเหนื่อยอีกแล้ว
พอเหนื่อยอีกแล้ว
อ๋อ พอเหนื่อยอีกแล้ว
โพเลยจะกลับไปนอนพักอีกครั้ง พักผ่อนดีกว่า
พอไปพัก ฮ่าเย่ฮึบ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 ฮะฮึบฮึบฮึบพอไปพักพอไปพัก
พอพักพอไปพักพอไปพักไปพัก
พอพักพอพัก ฮ่า พอพัก ฮ่า ฮึบ ฮ่า ฮะ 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 เฮ้ย เฮ้ย ฮึบ
ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วตื่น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 ได้แล้วตื่นตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วตื่นตื่น หลังจากได้พักอีกครั้งโพรู้สึกดีขึ้นมากๆ
ฮะพอดีขึ้นมากๆฮ่า ฮึบฮึบฮึบย่าฮึบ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 ยะฮึฮ่า ฮ่า ฮ่าตื่นแล้วฮึบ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  พอดีขึ้นฮ่าฮ่า ฮ่า
พอดีขึ้นพอดีขึ้นมากมากเลย
ฮ่าฮึบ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 ยะฮึบ ฮ่าฮึบรึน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 ฮ่า ฮ่า รึนรึนรึน รึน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 ฮ่า
หลังจากได้พักอีกครั้งโพรู้สึกดีขึ้นมากๆเลย
ดีมากเลย ดีมากดีมากมากเลย
ฮ่า รึนรึนรึน
หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ
ไม่
จะเล่น
ไม่เอา
bye bye ทิงกี้วิงกี้
bye bye
bye bye ดิปซี่
bye bye
bye bye ลาล่า
bye bye
bye bye โพ
bye bye
จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
ไม่
ไม่
bye bye ทิงกี้วิงกี้
bye bye
bye bye ดิปซี่
bye bye
bye bye ลาล่า
bye bye
bye bye โพ
bye bye
ตะวันลับขอบฟ้า เทเลทับบี้บอกลา bye bye
bye bye
bye bye bye bye
bye bye.